ชินใ้สกาหัวจูจูเลี้ยหล่าใจอาอคุณข้ามารอเนมาลาต้องมาหตัวมาราสุดเดสกัดเนตูอาชาสกัดลงฟังเมียมยาสวะหูวจูจเลี้ยลาตัวจ้ามาที่ป่าเลยไปกันเถอะไปกันเถอะตัวใจอาอ้ไปกันเถอะอ ไปกันเถอะตัวจายาอากลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกันเถอะเองเพียงจายาอากลับบ้านสุดากายเองเพียนะเนาะกลับบ้านกันเถอะเองเพียงจายาอากลับบ้านกันเถอะเองเพียงจายาอาจะไปด้วยกันไหม จะไปด้วยกันไหมอะดูดูตวาาัวมาล่ะจะไปสุดาการ์รตัวามาจะไปด้วยกันสุดาการ์อะดูดูตัวามาไหมสุดศสกาการโอ,อเมสกลม่มเตจจะไปด้วยกันไหมจะไปด้วยกันไหมอะดูดูตวาาัวมาล่ะ จะไปข้างนอกด้วยกันไหมจะไปข้างนอกด้วยกันไหมอ,อบับยนอดูดูตวัวหมาละจะไปสุดากรอตัวหมาข้างนอกอับยีนโงอับยนแบตจะไปข้างนอกด้วยกันไหมอับยีนโงอดูดูตัวหมาละจะไปข้างนอกด้วยกันไหม อาเปียงอาจตัวมาลจะไปกินข้าวด้วยกันไหมจะไปกินข้าวด้วยกันไหมทเมนอาจูตัวซามาล่จะไปกินข้าวสุดาการ์โรทเมนตัวซาเมด้วยกันอาจจูจะไปกินข้าวด้วยกันไหม จะไปกินข้าวด้วยกันไหมทเมศอะดูดูตวัวซา,าม,มาละจะไปกินกาแฟด้วยกันไหมจะไปกินกาแฟด้วยกันไหมกาแฟอะดูดูตวัวเต้ามาละจะไปสุดาคารอตัวหมากินกาแฟกาแฟเต้าจ๋าเนาะ จะไปกินกาแฟด้วยกันไหมจะไปกินกาแฟด้วยกันไหมกาฟีอดูดูตัวเต้าหมาล่าพรุ่งนี้จะไปด้วยกันไหมพรุ่งนี้จะไปด้วยกันไหมมันนแแ่าเฉาอดูดูตัวหมาล่า พรุ่งนี้สุรากามมนนาบแผ่นจะไปตัวหมาด้วยกันอะดูดูไหมสุรากาอเมสกาลงเทเตพรุ่งนี้จะไปด้วยกันไหมพรุ่งนี้จะไปด้วยกันไหมมันนับแผ่นอด,ดูดูตัวหมาล่ะคุณจะดื่มกาแฟหรือชา คุณจะดื่มกาแฟหรือชาคุณจะดื่มกาแฟหรือชาตีนกอฟีเต้ามลาเต้ามะฮอกและพี่เต้ามลาดื่มกาแฟโซดาการะอกโฟีเต้าจ้ะเนาะคุณโซดาการดตีนเชนขมยาโรบุคุณโลตองจ่าเลยดื่มกาแฟโซดาการรอกอฟีเต้าจ้ะเนาะจะดื่มกาแฟ หรือชาสซดาการอเมสกลงพิเอเตกอฟฟีเต้าหมาล่าเต้ามห้องและพายีละนะเ,ลเนาะตัวตัวเลนเนปย้อนม่สวยเนาะสซดาคุณจะดื่มกาแฟรหรือชาตีนกอฟฟีเต้าหมาล่าเต้ามห้องและพายีเต้าหมาล่ากินมาแล้วกินมาแล้วซาลาบีบีกินมาแล้ว กินมาแล้วซาลาบีบีกินกาแฟมาแล้วกินกาแฟมาแล้วกาแฟเต้าลาบีบีกินกาแฟสุดาการะกาแฟเต้าจ้ะเนาะกินกาแฟมาแล้วกาแฟเต้าลาบีบีกินกาแฟกูดื่มกาแฟรุ่นอะไเปลียวรุยอะไรเนาะ กินกาแฟมาแล้วกอฟีเต้าหล,ล,ลาบีบีกินข้าวมาแล้วกินข้าวมาแล้วทเมนซ้าหลาบีบีกินข้าวโซดาการ์ล์เมนซาหลามาโซดาการลาลเนาะกินข้าวมาแล้วทเมนซาหลาบีบีวันนี้หรือพรุ่งนี้ คุณว่างไหมจีเน่ต้องมาห้องบรรณาผนาน,านแต่อาหลาวันนี้สุดาการจีเน่หรือต้องมาห้องพรุ่งนี้สุดาการรองบรรณาผนันคุณว่างไหมแต่อาหลาวันนี้หรือพรุ่งนี้คุณว่างไหมวันนี้หรือพรุ่งนี้คุณว่างไหม จีเน่ต้องมาห้องมันนับแผนแต่อาลาคุณชอบสีเขียวหรือสีฟ้าคุณชอบสีเขียวหรือสีฟ้าเต่อเซนหย่างใจละต้องมาห้องอพยพย่หยางใจละคุณสูดากาเต้นชอบสูดาการอใจเด๋สีเขียวอเซนหย่างหรือ ต้มาหกสีฟ้าอัปยายาวคุณชอบสีเขียวหรือสีฟ้าอเมสกัลลอมพีเต้คุณชอบสีเขียวหรือสีฟ้า,า,ยา,ยา,ฟาแตออเซงอย่างใจละต้มโหกอัปยาอย่างใจละจะเอาหรือไม่เอาจะเอาหรือไม่เอาอยู่มาละต้มโหกไม่อยู่บูลา จะเอาโุดาการออยูมาหรือต้องมาหกไม่เอาสุดาการอมายู่บูหรอจะเอาหรือไม่เอาสุดากา,การ์เมสกลงุ่มเสดอยู่มาละต้องมาหกไม่อยู่บูละจะเอาหรือไม่เอาอยู่มาละต้องมาหกไม่อยู่บูลาจะพูดหรือไม่พูดจะพูดหรือไม่พูด พยมาลาต้องมา吼มาพยอบูลาจะพูดสุดาการหรปอพยอมาหรือต้องมา吼ไม่พูดสุดาการรือมาพยอบูจะพูดหรือจะพูดหรือไม่พูดจะพูดหรือไม่พูดพยอมาลาต้องมา吼มาพยบูลาจะอยู่หรือจะไปจะอยู่หรือจะไปเนมาลา ต้มมะฮอกตัวมาล่าอยู่โซดาการ์โรเหน่อนะเนาะใจอยู่สวยนเน่หมาหรือโซดาการ์โรต้มมะฮอกจะไปโซดาการ์โรตัวมาใจอยู่หรือจะไปใจอยู่หรือจะไปเน่หมาล่าต้มมะฮอกตัวมาล่าจะไปหรือไม่ไปโจอา้า จะไปหรือไม่ไปตัวหมาล่ตัวมะคอกมาตัวบูลาจะไปสุดาการตัวหมาหรือตัวมะคอกไม่ไปสุดาการมาตัวบูจะไปหรือไม่ไปจะไปหรือไม่ไปตัวหมาล่ตัวมะคอกมาตัวบูาวลาคุณมีเวลาไหมคุณมีเวลาไหม แต่อเชงชี้ล่ะมีเวลาสุดาการร์อเชงชี้เดยมีเวลาไหมอเชงชี้ล่ะคุณมีเวลาไหมแต่อเชงชี้ล่ะพรุ่งนี้คุณมีเวลาไหมมานับแฉนแต่อเชงชี้ล่ะพรุ่งนี้สุดาการรมานับแฉน คุณมีเวลาไหมเตอเฉิงชี่หลาพรุ่งนี้คุณมีเวลาไหมมาแนบแขนเตอเฉิงชี่หลาวันนี้ตอนเย็นคุณว่างไหมวันนี้ตอนเย็นคุณว่างไหมจีเนีย่เน่ไปเตออาลลาวันนี้เสลร์กาจีเน่ตอนเย็นเน่ไป คุณว่างไหมเตอาหลาวันนี้ตอนเย็นคุณว่างไหมจีนี่ย่าเหนี่ยไปเตอาหลามมรืนนี้คุณว่างไหมมมรืนนี้คุณว่างไหมตะแักบขาเตอาหลามะรืนนี้สุรากาโรจะแบกบขาดกูเบียวลาคุณว่างไหมเตอาหลา มรืนน <not> <mag> <mag> <inappropriate> <ch> <premier> ี้คุณว่างไหมจิเดปขาเตนอาลาสุดสัปดาห์นี้คุณว่างไหมสุดสัปดาห์นี้คุณว่างไหมดิเดปาไปแย่เตออาลาสุดสัปดาห์นี้เจรด่าการาดิเดปาอย่ไปแย่เนาะคุณว่างไหมเตออาลาสุดสัปดาห์นี้คุณว่างไหม ดิจะเป๊ะเป๊ะเย๊ะเต้อ๋าหล่าสุดสัปดาห์นี้โซดากาดิจะเป๊ะเป๊ะเย๊ะดิจะเป๊ะเย๊ะสนิทสนิงกันหน่อยกูเปล่าเนาะสุดสัปดาห์นี้คุณว่างไหมดิจะเป๊ะเป๊ะเย๊ะเต้อ๋าหล่าวันจันทร์หน้าคุณว่างไหมวันจันทร์หน้าคุณว่างไหมลาแม่จะเนินหลานเน็ตเต้อ๋าหล่าวันจันทร์สวยเนาะจะเนินหลานเน็ต วันจันหน้าสดากะลาแม่จะน,นิ่หลานิวเบียวดาคุณว่างไหมเตอาลาวันจันหน้าคุณว่างไหมลาแม่จะน,นินน่หลานิวเตอาลา 先别加把水寻。